สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับในวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันหรือ English in Daily Life นะครับรหัสวิชา ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ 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 สาม นะโดยอาจารย์ Khomkrich Phayakkanant นะครับ ในเรื่องของภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมีบทสนทนานะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะเรื่องแรกนะครับที่เราจะเรียนนะครับก็คือเรื่องของการแนะนำตัวเองนะครับ Introduction นะครับ Introduction is the act of introducing of being introduced or presentation of one person to another or others นะก็หมายหมายถึงว่าการแนะนำนะครับจะหมายถึงการแนะนำให้เขารู้จักเรานะครับ โดยการนำเสนอกับผู้อื่นนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับประโยคต่างๆที่ใช้ในการแนะนำตัวเองนะครับ เริ่มต้นด้วยการที่เราจะต้องทักทายนะครับคำทักทายเนี่ยนะก็จะมีการใช้ good morning good afternoon good evening ขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลาไหนที่ที่เราไปพบผู้ฟังนะครับ หรือผู้ที่สนทนากับเรานะครับ ถ้าตอนเป็นตอนเช้าก็จะเป็น good morning นะครับ ถ้าเป็นตอนบ่ายเนี่ยจะเป็น good afternoon นะครับ หรือถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยก็จะเป็น good evening นะครับ Then you should tell your name or you can add your nickname แล้วคุณเนี่ยสามารถที่จะบอกชื่อนะนามสกุลนะครับ พร้อมกับ nickname คือชื่อเล่นของเรานั่นเองนะตัวอย่างประโยคก็คือ my name is แล้วตามด้วยชื่อของเราเลย my name is Khomkrich Phayakkanant my name is คมนะครับ หรือ I am ก็ได้นะครับ นอกจากจะใช้ my name ใช้คำว่า I am ก็ได้นะครับ แล้วถ้าจะบอกชื่อเล่นก็คือ you can call me นะครับ แล้วตามด้วยชื่อเล่นของเรานะครับ you can call me คมนะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว and you can introduce about your age age แปลว่าอายุนะครับ หลังจากที่บอกชื่อนามสกุลชื่อเล่นเราไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะบอกอายุได้ แต่บางคนอาจจะไม่อยากบอกอายุ ตรงนี้เราก็จะข้ามไปนะครับ แต่ถ้าเกิดจะบอกอายุเนี่ย เราจะใช้ประโยคดังนี้นะครับ I am twenty-five years old นะครับหรือ I am twenty-five years of age ก็ได้นะครับ ใช้ประโยคใดประโยคหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นการบอกอายุนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพูดถึงจังหวัดที่เรามานะครับ เรามาจากจังหวัดอะไรนะครับ Next, you should introduce about your residence. Residence ก็คือบ้านบ้านเกิดก็ได้นะครับ ที่เรามาเนี่ยเรามาจากที่ไหนนะ I come from นะถ้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ เช่นมาจากนครราชสีมาก็จะบอกว่า I come from นครราชสีมา หรือใช้คำว่า I am from ก็ได้นะครับ แล้วตามด้วยชื่อจังหวัด I am from นครราชสีมาแบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพูดถึงการศึกษา Then you may tell about your education. Education หมายถึงการศึกษาของเรานั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น I graduated a bachelor degree in animal science from Rajamangala University of Technology Isan Surin Campus in two thousand five นะอันนี้ก็คือเขาบอกว่าฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะสาขาสัตวศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ในปี สองพันห้า นะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะบอกถึงอาชีพนะครับ And then you should tell about your occupation. Occupation แปลว่าอาชีพนะครับ เช่น I am a teacher. I am an officer นะครับ นี่คืออาชีพนะฮะ I am แล้วตามด้วยอาชีพของเรานั่นเอง Next, you have to introduce about your workplace. Workplace ก็คือสถานที่ทำงานนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราอาบอกการศึกษาแล้วเนี่ย เราก็บอกสถานที่ทำงานนะ บอกอาชีพแล้วบอกสถานที่ทำงานได้นะยกตัวอย่างเช่น I work at สวนกุหลาบวิทยาลัย School หรือ I work for ก็ได้นะครับ Work for เนี่ยแปลว่าทำงานที่นะครับ Sub-district Administration Organization อันนี้เป็นอบตนะครับทำงานที่ไหนนะครับ เราก็บอกสถานที่ไป You can tell about your hobbies หรือเราจะบอกงานอดิเรกของเราก็ได้นะครับ หรือ activities กิจกรรมที่เราชอบทำหรือ sports กีฬาที่เราชอบเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะบอกได้นะครับ that you love to do in your free time นะในเวลาว่างที่คุณชอบทำนะครับ เช่น I like to play tennis in the evening ฉันชอบเล่นเทนนิสในตอนเย็น หรือ I always swim in the pool in my free time ฉันจะไปว่ายน้ำในสระนะครับ ในเวลาว่าง หรือ I like reading books in my free time ฉันชอบอ่านหนังสือในช่วงเวลาว่างนั่นเองนะทีนี้เรามาดูสุดท้ายนะครับ Lastly, you can say I'm very nice to meet you นะ จบสุดท้ายเนี่ยเราก็จะจบด้วยคำว่ายินดีที่ได้พบคุณหรือรู้จักคุณนั่นเองทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ ในการที่จะคุยกับเขาบอกเขาแนะนำตัวเองนะครับ Good morning. My name is Patavi Tavipan. You can call me Pat. I am twenty-three years old. I come from Buriram. I graduated a bachelor degree in accounting from Rajamangala University of Technology Isan Surin Campus in two thousand five. I am an accountant. I work for Bangkok Bank in Surin. I am very nice to meet you. สวัสดีนะครับ ผมชื่อปัทวีทวีพันธ์ คุณสามารถจะเรียกผมได้ว่าแพท ผมมีอายุ ยี่สิบสาม ปี ผมมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ ผมจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ในสาขาบัญชีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ในปี สองพันห้า ผมเป็นนักบัญชี ผมทำงานที่ธนาคารกรุงเทพในจังหวัดสุรินทร์ ยินดีมากที่ได้รู้จักคุณนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะก็ขอให้นักศึกษาลองเขียนนะครับคำแนะนำตัวเองนะครับจากตัวอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนักศึกษาทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ